ด่านที่หนึ่งไปแล้วด่านที่สอง โอ้ด่านที่สองจับได้ไหมนะลูกสูงมากเลย วีนัทไม่ถึงแน่เลยค่ะด่านนี้วีนัทไม่ถึงหรอก ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยอ้าย ก็จับได้ มันสูงโอ้เก่งอยู่นะ นะไปวิ่งลงเลยลูกมันสูงไปแม่ว่าไม่ได้แล้วไปกระโดดลงไปนู่น นู่นอีกด่านเยอะแยะมากมายเลยไป แม่ช่วยแม่ช่วยอู้ใกล้ทะเลเลยค่ะบอกเลยบรรยากาศ หนาวไหมพี่นัทหนาวไหมลูก
หนาว
หนาวอ่ะลงกระโดดลงเลยค่ะข้างหน้าอ่ะนึงข้างหน้าลูกอ่ะจุ๊บไปนู่นนู่น ไปไต่หินไปค่ะด่านที่สอง
ไม่ได้สอนนะ
จะไปด่านที่สามแล้วนะ ด่านที่สามแล้วนะหนาวมากเลยนะ
อันนี้ฐานที่สาม
ไปวิ่งไปดูลูกไป
ฐานที่สามน่าจะ
ว้ายไม่ปีนหรอกค่ะไปขึ้นไปเดินไปเฉยๆไม่ลูกมันเดินสลับเฉยๆไหมเดินสลับแบบนี้ไหม เดินสลับมาแบบนี้เดินมาสลับมา
เราไม่ช่วย
เดินสลับมาเร็ว
ช่วยสิ อาชีพหนูจำไม่เป็น
ก็มันคือเยอะไปก็มันกว้างไปไงเดินมาเร็ว นี่มา เดินมา เร็ว นี่ นั่นแหละเขาวิ่งอย่างนั้นเลยค่ะไป
เขาวิ่งเฉย
เขาวิ่งไปนู่นไปเดินไปนู่น ก็ไต่ไปเลยค่ะ มาไต่ไปเลยค่ะ
ที่ถือได้
<laughs> ไปไต่ไปเลยค่ะ โห ไปเลยอ่ะแม่จับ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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่ค่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ มาด่านสามมาด่านสี่ค่ะ จากด่านไหนเป็นด่านไหนค่ะ <laughs> นี่
ไม่เห็นด้านดิ
ไม่เห็นยากเลยใช่ไหมลูกง่ายมากเลยเหรอ
ใช่
ง่ายมากเลยวีนัทบอกโอ้ มาเลยง่ายมากเลย
ลงเลย
ล้มไหมเนาะ ล้มไหมเนาะ มาแม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วย
ช่วย ไม่
ไม่ต้องช่วยโอเคเก่งที่สุดเลย
เก่งแล้ว
นู่นทีนี้นู่นน่ะเห็นไหมนู่นน่ะเต็มเลยนู่นอยู่กับป้าดานู่นออกแล้วกระโดดออกมา เร็ว
ลาลาจุกคุณเลย
ไป
ลาลาดู
อ่ะพอแล้วลูกลงตรงนี้ก็พอแล้วนู่นไปไต่นู่นเลยกระโดดลงมา
ไม่
มันกะเยอะไปไม่ว่าแม่กลัวนี้มันจะตกไปเนี่ย
ไม่จด
อ๋อมันตกไป
ไม่ได้
นั่นไงไม่พูดแล้วเนี่ยมา <laughs> กระโดดไปเลยนู่นค่ะไปเลยโอ้โห ยังติดใจด่านที่4อยู่เลยค่ะ
โอ้ยเป็นตาที่สอง
ด่านที่ 4อยู่เลยแต่ไม่รู้ว่าตัวเองนี่ตัวไม่ค่อยจะถึงเท่าไหร่เลยค่ะ
ถึงหนู
นี่ค่ะถึงอยู่เหรอคะเฮ้ยถึงอยู่ค่ะทุกคนนี่ ถึงอยู่ค่ะถึงอยู่ค่ะไป กระโดดลงมาลูก ไปนู่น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  เล่นนู่นไป โอ้โห เยอะแยะ นี่เลยค่ะอาวินัทจะไต่แล้วนะ ไต่ได้ไหมเนี่ยจะตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ยอ้าวอ้าว
มันหนานี่มันได้จ้า มันได้ไปทำไม่เร็วเลย
เออมันยากเหรอลูกมันรุ่นพี่เหรอโอ้โหวีนัทบอกว่า
ไม่ใช่มันต้นมีไปทำไม่เร็วเลย
มันรุ่นพี่นะคะ นี่เลยค่ะบรรยากาศคือหนาวห่อ วีนัทใส่เสื้อ3ตัว4ตัว
อะไรอ่ะ
เก่งแล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้วเก่งที่สุดแล้ว กอดเสาเลยกอดเสา กอดเสาเลย
อะไร ตุ๊ดโดดอ่ะ
กอดเสาค่ะกอดเสา ชนะเลิศไหมชนะเลิศไหนนู้น ไปได้ไหมอาคารเลย โอ้เดินได้โอ้โหเก่งอ่ะ <laughs> วีนัทเข้าได้นะโอ้ ตกแล้ว
แพ้
แพ้แล้ว
ไป
แพ้แล้ว
ไป เฮ้ยอะไรเยอะลูก
ไปต่อค่ะทีนี้ไปไหนต่ออีกลูก
ช้า
นี่ไปต่อเอเอเลย ไปต่อเอเอเลยเออ อู้ไปต่อเอเอเลย โอ้เล่นเกือบครบทุกอันแล้วนะอู้แต่อันนี้ มันสูงไปไหมเนี่ยลูก บรรยากาศรอบข้าง ลมดีลมแรง บรรยากาศข้างๆหันมาอีกทีโอ้โหหันมาอีกทีวีนัสขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวไปช่วยวีนัสก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยววีนัสก็จะไม่ไหวแล้ววีนัสจะตกแล้วนะบ๊ายบายสิลูก
บ๊ายบาย